หลับกันหมดเลยค่ะ
เดี๋ยว
หลับ นักมวย
ไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
นักมวยหลับแล้ว
ตรงนั้นน่าจะไม่ได้ยิน
ไป
มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วมันเล่นอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
นี่ค่ะก็ไป
ไปเล่นข้างนอกกัน
กันข้างนอกแล้วนะคะ แล้วก็ตามไปค่ะ
เอาไปล้างหน้าก่อน
เอากูไปล้างด้วย
ไปล้าง
จะไปเที่ยว
กูกลัวป่วย
ไม่เอาแล้ว
เยี่ยวก่อน
ถ่ายรูป
ปวดเยี่ยวอีก
ไป
นี่ค่ะก็คือคุณนายกำลังเยี่ยวนะ นี่คุณก็คือเจ็บไข่อยู่นะคะ
เปิดไฟ
ฮะ เปิดไฟนะคะก็ติดแล้วนะคะ คนนี้ก็คือเป็นคนที่อ่อนแรงมากไม่ได้อาบน้ำมาประมาณ1,000 วันเอ้ยไม่ใช่ค่ะ1 วันเอง
ร้อย วันแล้วค่ะ
มาเยอะ
ไปแล้วค่ะ
ก่อน
คนนี้นะคะก็ได้เยี่ยวเสร็จแล้วนะคะ
มา
ก็ต่อไปก็จะเป็นการงานค่ะ
เฮ้ยได้ยังไม่พี่ได้ไม่ทันนั่งเลย โอ้โหพี่มาสองกับพี่มาสอง
นี่ทุกคน ข้างนอกก็จะเป็นพวกกินเบียร์นะคะ นี่นะคะ
ไอ้
เรามองข้างบนนะคะ
นายยอมโอ้โหนายอย่าโดนดิ
อย่ายื้อกับพลังกู อาจารย์เรียกกู ต้องไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวต้อง แค่นี้กันค่ะทุกคน
เฮ้ยนายอย่าลืมเลย เล่นอย่างนี้เหรอ
อาจารย์ต้องยี่
หมดเวลา
หมดเวลาค่ะ
ไอ้เหี้ยพ่อตาย กู
หมดเวลาแล้ว
โอ้ยพี่ปอไอ้เหี้ยกูเริ่มจู่เลย
พร้อมพี่ป๊อกเริ่มเหมอ
หยุด ไปก่อนไปก่อน
เลือดพี่ก็น้อยเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ
โอ้ดิ
เลือดน้อย
เลือดน้อย
เลือดน้อย เริ่มไม่ไหวแล้วทีเดียว
ตายเหี้ย
โอ้ยนายพี่กีตาร์เลือดน้อยแล้วเนี่ยโอ้โหพี่กีตาร์จะไหวเหรอ
ต่อเลยต่อเลย
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวดู
ถ่ายแล้วก็เริ่มแล้วนะคะ
นักมวยนักมวยนะคะ ดูนักมวย เด็กยอมยัง โอ้โห
อะไรกูไม่ต้อง
โอ้โห
อาจารย์
ไม่เจ็บอะไรไหมนะ อุ้ย โอ้ยนายนายนาย นาย
你好，你家
โอ้
มา
อย่าหัวดิ
เอ้ย เยอะ เจ้าเอาตอนว้าวว้าวว้าว ยาวเอา
โอ้ยนายห้าม
โอเคนี่ก็ 4-5 แล้วนะคะ
เฮ้ยน้อง
น้องอีเด็
1 2 3 4 5 6 10 อ้าว
เฮ้ยนายยังไม่น็อก
พ่อมึงตาย
นายยังไม่น็อก นายไม่สบาย
ทำไมจะนะคะ
เฮ้ย
ไม่ต้องไง
เปิด
อันนี้ฝ่ายของพี่กีตาร์นะคะก็
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยน็อก
ไอ้สัตว์ยังไม่น็อกไอ้เหี้ย
โอ้น่ะ มันอยู่ น็อกน็อก
ไอ้สัตว์เบาเลย
ไม่น็อก
บอกดิ ว่าน้องยากไอ้เหี้ย กูว่าจะเปลี่ยนเอา
กดไปอุ้ย
ไอ้สัตว์
มันเจ็บไหมพี่
เอาดีแล้ว
นะหันหน้ามาหน่อยดิ
แต่เอาแล้วครับผม
ห้องตาย
เอา
โอ้โห อุ้ย
แล้วก็หันหน้า
เอา
ฝั่งนี้กันนะคะ
อุ้ยน่ะ โอ้โห
พอได้กันเลยนะคะ จบยกแล้วนะคะ จบยก
วันที่ 20
ครับยก
พักยกค่ะพักยก
โอ้ไม่ยกอ่ะเหี้ย
ยกไปอยู่ฝั่งนู้น
ไอ้ประยุทธ์เอ้ย
มาพร้อมแล้วเอ้ยมารอนะหายแน่หายเหนื่อยยัง
คุณตอนนี้เราก็ อะไรมึงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ ที่ตา โอ้ย อะไร
ใครน็อก
ตอนนี้คุณน้องนายกันนะคะก็จะนอกกันนะคะ
มัน
ปัง
จะนอกยังไงก็ไม่รู้
Headshot Headshot
พี่กีตาร์5 นาทีแล้วเนี่ย
Headshot
เฮ้ยเฮ้ย
Headshot
แม่จอดที่อะไร
Headshot
เฮ้ยพี่มอ
Headshot Headshot Headshot
พี่มอสเก่งกว่า
ไอ้สัตว์พอ
พัก
พี่
พอแล้ว
พร้อมยัง
พอแล้วยอมไอ้เหี้ย
เย้
เย้ พี่กีตาร์เป็นผู้ชนะค่ะ
ทู
มือจอตี
ยกมือชูค่ะวู้
เฮ้ย เป่งเป่งเป่ง จับมือครับ
โอ้ย
จับมือค่ะจับมือ
โอ้ย จับเหี้ยอ้วนชื่อแม่งเลยเนี่ย
อ่านหนังสือน้ำจับ
ของดีเหี้ย
อ่านหนังสือหน่อย
อันนี้ก็เป็นผู้แพ้นะคะคนนี้เป็นผู้ชนะตบมือค่ะตบมือ คลิปนี้ก็จบแค่นี้บ๊ายบาย
เหี้ย